วันนี้เราจะทำเมนูอาหารเช้าทำง่ายอร่อยมากผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบค่ะ เป็นเมนูแซนด์วิชไข่แฮมชีสนะคะ นี่ก็วัตถุดิบหลักก็คือไข่เลย มีเนยเค็ม ขนมปังสองแผ่น แล้วก็วันนี้ก็จะมีแฮมแล้วก็ชีสสองแผ่นนะคะ จะเป็นเชดดาร์ชีสนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากไข่สองฟอง ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากัน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเตานะทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมนุ้ยถึงแบบว่ามาทำอยู่บนเตา พื้นที่ครัวเรามันก็น้อยมาก โอเค ขั้นตอนนี้ถ้าใครอยากใส่นมเพิ่มความนัวก็ได้นะ แต่นุ้ยไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าไม่ชอบ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเตากันเลย อืม โอเค โอเค ทุกคนตอนนี้เปิดเตาแล้วไฟไม่ต้องแรงนะคะ เอาแบบอ่อนๆกลางๆนะ แล้วก็ใส่เนยลงไป จะใช้เป็นเนยจืดเนยเค็มก็ได้นะคะ ให้เป็นเนยสดนะ มันจะหอมกว่าอร่อยกว่า เนยจะใช้ที่คีบช่วยนะจนเนยละลายนะคะ เนยเริ่มละลาย ต่อมาให้เราใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็กลิ้งไข่ให้ทั่วกระทะเลย หลังจากนั้นขนมปังสองแผ่นของเรา ลงไปนะคะ แล้วก็กลับด้านเลย นี่แบบนี้ อีกอันนึงก็เหมือนกัน จุ่มลงไปก่อนนะคะ ให้โดนไข่นะ แล้วก็กลับด้านเลยค่ะ ทีนี้ก็เริ่มรอไข่สุกนิดนึงนะคะทุกคน โอเคทุกคน ไข่เริ่มสุกเดี๋ยวมากลับด้านกันค่ะ แซะขอบก่อนนะ เพื่อให้ชัวร์ว่าเขาจะไม่ติดแล้วก็ขาด ซึ่งขั้นตอนนี้ถ้าขาดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่านุ้ยทำขาดบ่อย เฮ้อ เพราะด้วยตัวแผ่นไข่ของเรามันแผ่นใหญ่เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็อย่างนี้เลย พอขั้นตอนนี้ให้เราพับปีกของไข่ที่อยู่สองฝั่งเข้ามา นี่ แบบนี้ นี่แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้น ให้เราวางชีสของเรานะคะ ที่เตรียมไว้สองแผ่นเป็นเชสเตอร์ชีสนะคะ วางลงไปเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยแฮม วันนี้ใช้แฮม สามแผ่น จุกๆ ยั่วๆไปเลย มา เอาจริง เมนูเด็กอ้วนแหละ แฮมอันนี้ให้เอาไปเวฟก่อนนะคะ หรือใครจะกริลในกระทะก็ได้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นให้เราพลิกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของแซนด์วิชของเราเนี่ยค่ะ กลับไปได้เลย เป็นแบบนี้ นี่ แล้วทีนี้นะคะ ก็รอจนกว่าเขาจะสุก แล้วก็รู้สึกว่าชีสเราละลายนะคะ ง่ายมากเลยทุกคนเห็นไหม แต่มันเป็นเมนูที่แบบว่า อร่อย อร่อยจริงๆ แผ่นเดียวอิ่มจุกๆไปถึงเย็นบอกเลย แล้วก็ทำให้แบบรอบด้านสุกเหมือนกันนะคะ ก็คือ ตั้งทรงนิดนึง เพื่อให้แซนด์วิชฝั่งโน้นอีกด้านหนึ่งสุกด้วย โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เอาไปเสิร์ฟกันได้เลย